อแมนด้าชาลิสาออฟดัมไทยแลนด์
อาหารอะทุกร้านราคามันถูกขนาดเนี้ยเราจะใช้เงินเท่าไหร่วันนี้
He says, I love you, girl, I won't make you cry. I turn around, he gives
นี่คือเทียบชั้นภัตตาคาร
ร้อนๆเลยอ่ะ
He says, I'm home, baby, I'm watching the
ปีกเต็ม 8 บาท ปีกบน 5 บาท
ถูกมาก หูมันหนุบหนับมากเลยอ่ะ
งั้นอันนี้ใส่กล่อง
น่ารัก
He says, I'm staying in bed, I got a virus.
ป๋าอยู่แล้วพี่อะเท่าไหร่ฮะ 14 บาท 2 ไม้
ป่ามาก
บ้าบออร่อยมาก
I gotta love this.
อร่อยมาก
นี่น้ำจิ้มดีมากอ่ะ
น้ำจิ้มอร่อยจริง
น้ำจิ้มดีมาก ได้ลองดูก็ได้มันเพื่อรายการพี่เล็กเลยนะ
เออ